สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแทนคุณจิตอิสระครับวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการแทนคุณอนุมาเกษตรพืชผลนะครับนี่คือรายการพลังงานวันนี้นะครับซึ่งมีจุดมุ่งเน้นสำคัญ2เรื่องครับก็คือการที่จะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้มีส่วนร่วมกันประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ได้มีส่วนในการทำความเข้าใจนะครับถึงเรื่องพลังงานในมิติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานของประเทศไทยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศและผมเชื่อว่าเกี่ยวข้องและเกี่ยวโยงกับทุกๆคนนะครับเพราะว่าทุกคนต้องใช้พลังงานตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนตั้งแต่อุตสาหกรรมเล็กๆจนถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สุขสูงสุดของคนไทยทั้งชาติด้วยนะครับเราจะได้มีพลังงานที่ยั่งยืนใช้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมติดตามรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มตรงทาง TNN 2 นะครับ TrueVision 162 นะครับหรือว่าจะเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจกันหรือติชมแนะนำรายการได้ทาง Facebook ของรายการที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับเอาละครับช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งจะทำให้เข้าใจ บทบาทและก็หน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของพลังงานได้เป็นอย่างดีครับสักครู่เดียวครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
และอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะคุยกันแบบเจาะลึกถึงเรื่องของพลังงานซึ่งขณะนี้ก็เป็นประเด็นร้อนอยู่ในสังคมทีเดียวนะครับและแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานดร.พรายพล คุ้มทรัพย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านมากนะครับที่กรุณานะครับ
ยินดีครับ
ครับในเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านต้องตอบคำถามอยู่เยอะพอสมควรแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งให้ความกระจ่างกับประชาชนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนนะครับก็คือเรื่องของการที่จะเป็นการประกาศเชิญชวนผู้ลงทุนเพื่อใช้สิทธิ์ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่
อืม ครับ ครับ
21 นะครับ สาระสำคัญหลักการสำคัญเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
คือต้องปูพื้นนิดหนึ่งก่อนว่าไอการเปิดสัมปทานรอบ
21
นี้เนี่ยรอบ21เนี่ย ความเป็นมาเป็นยังไงนะฮะจริงๆแล้วทาง
ครับ
กระทรวงเนี่ย เขาอยากจะเปิดรอบใหม่มาประมาณ 3-4 ปีแล้ว นะฮะแต่ว่าก็มีคนคัดค้าน ว่าไอการประมูลแบบสัมปทาน อาจจะให้ส่วนแบ่งของรัฐไม่มากพออะไรต่ออะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วความจำเป็นในการที่ให้มีการสำรวจและพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ย มันมีความเข้มข้นมาในระยะหลังเพราะอะไร เพราะว่าเรามีข้อมูลณขณะนี้ว่าปริมาณสำรอง ปริมาณสำรองก็พูดง่ายๆก็คือปริมาณที่มีอยู่ใต้ดินใต้น้ำในประเทศไทยเนี่ย ทั้งในอ่าวไทยและบนบกเนี่ย มันเหลืออยู่น้อย
ครับ
นะฮะ ถ้าจะให้เป็นตัวเลขก็คือเหลืออยู่ใช้จริงๆเนี่ย ไม่เกิน14ปี
อืม
นะประมาณ 14-15 ปีแต่ว่าให้ชัวร์ๆแน่ๆเนี่ยตัวเลขที่แบบว่ามีความเป็นไปได้ในการที่จะสูบมาใช้เนี่ยประมาณสัก
ครับ
7-8 ปี
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราบวกไปเผื่อว่ามันอาจจะมีเพิ่มอะไรแต่อะไรพวกนี้
ม ครับ
อย่างมากที่สุด 15ปี
เพราะว่าแนวโน้มในการใช้พลังงานคนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะทั้งรถราเรื่องของอุตสาหกรรมการเติบโตต่างๆนะ
ถูกต้องแต่ว่าจริงๆแล้วปริมาณการใช้ที่เขาคำนวณ15ปีเนี่ยก็คือปริมาณณปัจจุบันด้วยซ้ำไป
ตอนนี้ครับ
ไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะต้องเพิ่มในอนาคต
อัตราก้าวหน้าครับ
เอาแค่ว่าเท่ากับปัจจุบันปีเนี้ย นะฮะมันใช้อยู่เท่าไหร่
ครับ
เอาไปหารด้วยปริมาณสำรองที่มีอยู่เหลือ 15 ปี
แล้วก็มัน ครับ
นะฮะมันก็ไม่เยอะ
ครับ
พูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ไปสำรวจค้นหา และถ้าเจอก็พัฒนาขึ้นมาได้มันก็จะทำให้ปริมาณสำรองที่เราจะใช้เนี่ยยืดอายุออกไปอาจจะเป็น20ปี30ปีอะไรก็แล้วไป
ครับ
อันนี้คือความเป็นมาก่อนนะฮะและเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้รับฟังนะข้อคัดค้านอะไรต่างๆว่าระบบสัมปทานปัจจุบันมันอาจจะหย่อนยานยังไงอะไรก็ว่าไปเนี่ย
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเรางั้นเราจะปรับปรุง ระบบสัมปทานในปัจจุบันเนี่ย ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือ ให้มีการเก็บค่าภาคหลวงก่อนนะค่าภาคหลวงเนี่ยมีอัตรา 5-15%
ครับ
นะฮะของปริมาณการผลิต เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการคิดตั้งแต่ต้นทุนค่าใช้จ่ายเขาเท่าไหร่หักออกไป เหลือเท่าไหร่ก็มาเก็บเป็นภาษีเงินได้ปิโตรเลียม
อืม
นะ
ครับ
50% ของเงินได้สุทธิ นะภาษีเงินได้นี่แตกต่างไปจากภาษีเงินได้ทั่วๆไปนะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ 20% ของบริษัททั่วๆไปแต่ว่า ในภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเนี่ย 50% แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าบริษัทสำรวจและพัฒนาปิโตรเลียมเนี่ย
ของปิโตรเลียม 50% ครับ
มีเงินเหลือว่างั้นดีกว่าเนื่องจากว่าปริมาณสำรองปริมาณแก๊สและน้ำมันนี่มันเยอะ
ครับ
หรือไม่ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันต่ำ
อืม
เขาก็ยังมีส่วน
ส่วนต่าง
เกินมากขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็จะเก็บอีกเป็นส่วนผลประโยชน์พิเศษเราเรียกผลประโยชน์พิเศษเพราะฉะนั้นจะมีสามส่วนด้วยกัน
อ๋อ ครับค่าภาคหลวงก่อนแล้วก็ภาษีเงินได้แล้วก็
นะ ค่าภาคหลวงภาษีเงินได้และก็ผลตอบแทนพิเศษ
ผลตอบแทนเนี่ยอัตราก้าวหน้าอะไรครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีอัตราก้าวหน้าด้วยใช่ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้มีการศึกษาแล้วว่า ปริมาณแก๊สและน้ำมันที่ผลิตเท่าไหร่คูณด้วยราคาเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะเป็นมูลค่าถูกไหมก็ต้องหักค่าใช้จ่ายค่าสำรวจค่าอะไรเหลือเท่าไหร่เนี่ยรัฐได้เท่าไหร่
ครับ อืม
ภายใต้ระบบปัจจุบันเนี่ยรัฐได้ประมาณ 78% 22% เนี่ยบริษัทได้
ครับ
นะฮะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราเพิ่ม ผลตอบแทนเพิ่มเติมขึ้นไปเช่น กำหนดให้บริษัทที่ได้สัมปทานเนี่ยจะต้องให้ทุนการศึกษา
อืม
จะต้องให้เงินจ่ายเวลาเซ็นสัญญา
อืม
เริ่มสำรวจ
ครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อเริ่มผลิตก็หมายว่าสามารถที่จะเจอพอที่จะผลิตได้เนี่ยก็จะต้องจ่ายให้กับรัฐอีกเป็นจำนวนเงิน เท่าไหร่ก็ว่าไปมีการกำหนดไว้ แล้วเมื่อ ผลิตสะสมไปจะกี่ปีก็ตามเนี่ยถึงได้ระดับหนึ่งเขาก็ต้องจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
นะอันนี้เป็นส่วนที่เราเพิ่มขึ้นไปเพราะฉะนั้น ระบบปัจจุบันที่เราประกาศเพิ่งประกาศเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเราเรียกเป็น Thailand 3 plus
ครับ
Thailand 3 plus
3 บวกฮะ
นะ ก็อันเนี้ยผมว่าเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าทางกระทรวงก็ หนึ่งก็คือเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องเร่งให้มีการสำรวจแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็คำนึงถึงเสียงคัดค้าน
อืม
เพราะนั้นก็ได้เพิ่ม ผลประโยชน์ตอบแทนอันนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็คิดว่า ส่วนแบ่งของรัฐก็คงจะเพิ่มขึ้นนะ 80% เป็นอย่างน้อยที่เราควรจะได้ซึ่งก็จริงๆก็ไม่น้อยนะ
ก็
ว่าตามจริงก็ไม่น้อย
ถือว่ามหาศาลจริงๆด้วยซ้ำไปว่าถ้ามองในส่วนของการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะจริงๆสัก
ครับ
40-60 ก็กำลังดีนะแต่นี่ก็ฮะก็โอเคครับคือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เราต้องมองเรื่องของประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้งทีนี้ก็นะฮะ
อันนี้ผมอยากจะย้ำอีกนิดหนึ่งคือผลประโยชน์ของภาครัฐเนี่ยก็สำคัญ แต่ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นก็คือเราต้องสร้างแรงจูงใจ ให้กับบริษัทที่เขามาสำรวจ
และผลิต
และเมื่อเขาเจอแล้วเนี่ยถ้าส่วนแบ่งของรัฐเนี่ยมันมากซะจนส่วนแบ่งของเขาน้อย
ครับ
เขาก็อาจจะไม่มีแรงจูงใจที่จะผลิต อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่า ส่วนแบ่งของรัฐก็ควรจะเยอะใช่แต่มันไม่น่าจะเยอะซะจนในที่สุดไอ้แรงจูงใจของบริษัทที่มาลงทุนเนี่ย มันเหลือน้อยจนกระทั่งเขาจะต้องเจอแหล่งใหญ่ๆเขาถึงจะสำรวจแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจากข้อมูลที่เรามีจากการสำรวจประมาณ30ปีที่ผ่านมาเนี่ย แหล่งของเราเนี่ยเป็นหลุมที่เล็ก
เป็นกระเป๋าเล็ก
นะฮะและ ต้นทุนก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังว่าไม่ให้ส่วนแบ่งของรัฐเนี่ยมากจนเกินไป
ๆครับผมเอาละครับนี่คือ เรื่องที่เป็น hot issue เป็นประเด็นหลักๆสำคัญที่อยู่ในความสนใจนะครับแต่ว่าถ้าเราฟังในรายละเอียดแล้วก็ศึกษาผมเชื่อว่าจะทำให้ความไม่รู้หรือความรู้สึกอคติได้กระจ่างชัดขึ้นนะครับเพราะว่าหลายคนก็บางทีภาพจำบางเรื่องนะครับเช่นย้ำคิดว่าพลังงานบ้านเราใช้แพงหรือไม่เป็นธรรมแต่จริงๆพอดูในรายละเอียดต่างๆเช่นว่าพอเทียบกับ วิธีการขุดเจาะเนี่ยของเราค่อนข้างจะทำได้อาจจะยากกว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ของเราเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ
มันสูงกว่าเพราะมันเป็นบ่อเล็กๆด้วยนะ
เป็นบ่อเล็กเป็นกระเปาะอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็แปลกดีเหมือนกันคือพม่าเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยปรากฏว่าเวลาเขาสำรวจที่ทะเลอันดามันของเขาเนี่ย
ครับครับ
ปรากฏว่าต้นทุนเขาเนี่ยต่ำกว่าของเราค่อนข้างมาก
ครับการพูดคุยในช่วงแรกนะครับซึ่งผมคิดว่าสาระสำคัญก็อยู่ตรงที่วิธีการจัดการแล้วก็เรื่องผลประโยชน์ของภาครัฐที่จะได้ในขณะเดียวกันก็ต้องสมดุลกับแรงจูงใจที่จะให้กับภาคเอกชนที่ลงทุนในการขุดเจาะด้วยนะครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ายังอยู่กับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีเพื่อจะคุยกันต่อในประเด็นนี้ต่อไปครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับวันหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆวันเราก็ต้องใช้พลังงานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันเป็นวันที่มีความหมายและก็เป็นวันสำคัญสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องพลังงานของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ดร.พรายพล คุ้มทรัพย์นะครับ คุยกันต่อในเรื่องของการให้สิทธิผลิตและสำรวจปิโตรเลียมครั้งที่ 21ผมมองอีกมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
เสียงแทนของคนที่คัดค้านประเด็นที่เขาคัดค้านเนี่ย
ครับผม นะ
ก็ มองว่ากลัวจะ เสียผลประโยชน์ไปบ้าง แล้วก็กลัวจะไม่ได้เกิดความเป็นธรรมบ้างอะไรต่างๆ เราจะมีวิธีการยังไงในการอธิบายและความเป็นจริงข้อเท็จจริงของการที่เขาคัดค้านในบางเรื่องเนี่ยนะครับ ท่านฟังและท่านนำไปคิดวิเคราะห์พิจารณาเพื่อจะอธิบายเขาอย่างไรครับ
คือประเด็นของการคัดค้านเท่าที่ผมเข้าใจนะ เขาบอกว่าระบบสัมปทานที่ผมเพิ่งเล่าไปเนี่ย เขาบอกว่าให้ส่วนแบ่งของรัฐเนี่ยน้อยเกินไป นะฮะแล้วก็อ้างอิงว่าหลายๆประเทศเนี่ย
ครับ
ได้หันไปใช้อีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ production sharing หรือการ แบ่งปันผลผลิต
ครับ
นะฮะ production sharing เนี่ยจริงที่ว่าหลายประเทศใช้อยู่ ส่วนใหญ่ของประเทศที่ใช้เนี่ย มักจะเป็นประเทศที่มีศักยภาพ ในการ ผลิตปิโตรเลียมเนี่ยสูงมาก
ครับ
นะสูงมากพูดง่ายๆก็คือ หลุมแก๊สและน้ำมันที่เขาเจาะเนี่ยแต่ละหลุมเนี่ยมันเป็นห้องใหญ่ๆนะไม่ใช่เป็นกระเป๋อเล็กๆเพราะนั้นต้นทุนการผลิตเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำและเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้
ครับ
อำนาจการต่อรองของรัฐเนี่ยมีมาก นะฮะแล้วก็จริงอย่างที่ว่า production sharing ระบบ production sharing หรือการแบ่งปันผลผลิตเนี่ย มันสร้างอำนาจการต่อรองให้รัฐเพราะรัฐเนี่ยมีอำนาจที่จะต่อรองเอาส่วนแบ่งของการผลิตเนี่ยมาเป็นของรัฐมาเป็นรายได้เข้ารัฐอะไรต่างๆก็ว่าไป อันนี้ก็ เป็นส่วนที่เขามีการคัดค้านนะฮะ แต่ผมอยากจะให้พิจารณาอย่างนี้ว่า ประการแรกเลยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยศักยภาพของปิโตรเลียมเนี่ย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เรามีอยู่เรามีแก๊สอยู่ในอ่าวไทยและบนบกบ้างเรามีน้ำมันน้อยมาก นะฮะน้ำมันนี้จริงๆไม่ได้เพียงพอในการใช้อะไรมากส่วนใหญ่เราต้องนำเข้า นะเพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าประเทศไทยเนี่ยศักยภาพในการมีปิโตรเลียมใต้ดินใต้น้ำเนี่ยน้อย และเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังว่าไอ้ระบบ การให้อนุญาตสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ย จะต้องไม่ทำให้ส่วนแบ่งของรัฐมากซะจน ผู้ที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาไม่มีแรงจูงใจที่จะมาลงทุน
ขาดแรงจูงใจ คือพูดง่ายๆคือกำไรเขาน้อยลงเขาก็แบบรู้สึกว่าลงทุนแล้วไม่คุ้มทุนอย่างนั้นนะใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องและเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาใช้ production sharing หรือการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย เราก็เกรงไปว่ามันก็จะทำให้ส่วนแบ่งของรัฐอาจจะมากจริง
ครับ
แต่ว่าถามว่าจะมีผู้ลงทุนไหม
อืม
คำตอบก็คืออาจจะไม่มีก็ได้ นะฮะเราอาจจะตั้งไว้ในกฎหมายว่า เมื่อเจอมา100ส่วนเนี่ยจะต้องแบ่งให้รัฐสมมุตินะ90ส่วนอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
นะฮะ ถามว่าไอ้เหลืออีก10ส่วนเนี่ยที่จะเป็นของบริษัทลงทุนเนี่ย มันจะสร้างแรงจูงใจไหม นะดูตามศักยภาพที่เรามีเนี่ยเราเป็นห่วงว่ามันจะไม่เพียงพอที่เขาจะมาลงทุน นะอย่าลืมว่าการสำรวจและพัฒนาเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงใช้เงินค่อนข้างมากและมีความเสี่ยง ไม่ใช่เจาะไปปุ๊บก็เจอปั๊บ นะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสาธารณชนจะต้องทราบและเข้าใจในเรื่องนี้ นะและเพราะฉะนั้นถ้าประเทศเราศักยภาพยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนี่ยต้นทุนในการสำรวจในการผลิตเนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วย
ครับ
นะฮะและเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หันไปใช้ production sharing เนี่ยเราก็เกรงไปว่า ในที่สุดมันก็จะไม่มีบริษัทเข้ามาประมูลแข่งขันในการสำรวจ หรือมีเหมือนกันแต่เป็นบริษัทที่คุณภาพต่ำนะแล้วก็ชอบเสี่ยง
อืม ครับ
นะแล้วบริษัทที่เข้ามาในที่สุดเขาไม่ได้ลงทุนอย่างเต็มที่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาลงทุนไปมากๆเขาไปเจอในแหล่งที่มันเล็กก็อาจจะไม่คุ้ม
อืม
หรือบางทีเจอแต่ไม่คุ้มเขาก็ไม่ทำ
แบกรับความเสี่ยงมากไปก็ไม่ไหว
เพราะว่าส่วนแบ่งเขาน้อยอ่ะพูดง่ายๆเป็นอย่างนั้นนะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราเป็นห่วง
ครับ
อีกอันที่เป็นห่วงก็คือว่า ในระบบการแบ่งปันผลประโยชน์ผลผลิตอันนี้เนี่ย วิธีการเนี่ยในเรื่องการได้ส่วนแบ่งเนี่ยมันต้องมีการต่อรอง ภาครัฐเนี่ยจะต้องมีองค์กรที่พร้อมที่จะต่อรองกับบริษัท ที่มาลงทุนสำรวจ ว่าเอ๊ะรัฐควรจะได้เท่านั้นเท่านี้อะไรอะไรและรัฐจะต้องลงทุนร่วมด้วยในระดับหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เราก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย พอพูดถึงภาครัฐต่อรองแล้วก็ มันก็อาจจะน่าเป็นห่วงสักนิดหนึ่งนะฮะจากประวัติความเป็นมาเรื่องการต่อรอง แล้วก็ถ้าเรามีนักการเมืองที่ พูดง่ายคือมืออาจจะยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ถ้าท่านไปต่อรองเดี๋ยวมือท่านก็จะยิ่งไม่สะอาดหนักเข้าไปใหญ่ด้วยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะแล้วองค์กรของรัฐเองก็ไม่ได้เข้มแข็งเท่าไหร่
ครับ
นะฮะภาครัฐเองก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะต่อรองเอกชนตรงจุดนี้อันนี้ก็เป็นอีกข้อเป็นห่วงอีกอันหนึ่งว่า ไอ้ระบบการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย ถ้ามันดีลกับการต่อรองเนี่ยถ้ามันอยู่บนโต๊ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
อืมส่วนใหญ่อยู่ใต้โต๊ะ
ถ้ามันมีใต้โต๊ะอะไรแต่อะไรพวกนี้มันไม่เหมือนค่าสัมปทานสัมปทานนี่มันมีกำหนดไปเลย
ครับ
ในกฎหมายว่าคุณจะต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อันนี้นะผมว่าเป็นสองอันที่เราเป็นห่วงว่า มันอาจจะไม่ได้ดีกว่าระบบสัมปทานที่เรามีอยู่ในปัจจุบันและจริงๆแล้วคนที่ค้านเนี่ย เรียนตามตรงนะก็ยังไม่ได้มาศึกษาว่าถ้าจะมาใช้กับประเทศไทยเนี่ยมันจะดีกว่าจริงไหม
ครับ
เพียงแต่อ้างอิงว่าประเทศอื่นเขาใช้กัน แต่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าประเทศอื่นมันก็มีหลายประเทศที่ใช้ระบบสัมปทานเหมือนของประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆประเทศนอร์เวย์ คุณทราบเปล่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยผลิตทั้งแก๊สทั้งน้ำมันส่งออกมาประมาณ 20-30 ปี
ครับ
พอๆกับประเทศไทยแล้ว นะฮะแล้วก็เก็บสะสมเงินทองไว้ค่อนข้างมาก
ฮะ
ถามว่าเขาใช้ระบบอะไร
ก็ใช้แบบสัมปทานสัดส่วนเขาเป็นยังไงฮะ
ระบบสัมปทาน เหมือนกับประเทศไทย
ของรัฐกับของเอกชน
แต่สัดส่วนเขาจะมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าศักยภาพปิโตรเลียมเขาสูงกว่าของเราค่อนข้างมาก
ก็สูง
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ชี้เห็นว่าแม้กระทั่งระบบสัมปทาน ถ้าหากมีศักยภาพปิโตรเลียมมากพอ รัฐก็สามารถที่จะได้ส่วนแบ่ง
เพิ่มขึ้น
มากพอๆกันกับไอ้ระบบ แบ่งปันผลประโยชน์เหมือนกันครับ
ครับ เอาละครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดที่จะต้องเขาเรียกว่าทำความเข้าใจพอสมควรนะครับโดยเฉพาะผมเชื่อว่าทุกคนที่ แสดงความเห็นก็ล้วนแล้วแต่หวังดีแต่ความบางที
พอผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับว่า
ความหวังดีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดเชิงลึกและก็เปรียบเทียบกับของเราของเขาของแต่ละประเทศด้วยนะครับ
เห็นด้วยว่าควรจะมีการศึกษาเจาะลึกต่อไปในอนาคตนะฮะมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมี
ก็จำเป็น
รูปแบบอะไรที่เป็นลูกผสมหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งทำให้ ส่วนแบ่งของรัฐก็ดีขึ้นในขณะเดียวกันแรงจูงใจก็
ก็ยังอยู่
สำหรับผู้ที่จะลงทุนก็ไม่ได้ด้อยลงไป
น้อยลงไปครับ ครับนี่คือเรื่องสำคัญนะครับว่าด้วยเรื่องของสิทธิ์ในการผลิตและก็สำรวจนะครับการให้สิทธิ์ในการผลิตและสำรวจปิโตรเลียมครั้งที่ 21 หรือว่าสัมปทานครั้งที่ 21 ที่ อยู่ในความสนใจของท่านผู้ชมจำนวนมากนะครับวันนี้ก็เรียกว่า คลี่คลายและก็ทำความเข้าใจไประดับหนึ่งแล้วนะครับก็ยังต้องติดตามต่อไปนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนี้ก็จะทำให้การพัฒนาในทุกๆเรื่องนะครับทั้งของภาครัฐและของภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาตินั้นได้รับการตรวจสอบติดตาม แล้วก็มีส่วนร่วมมากที่สุดด้วยครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับดร.พรายพล คุ้มทรัพย์ครับขอบพระคุณมากครับ ช่วง นี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าพบกับช่วงของกินเที่ยวทั่วไทยซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจเปลี่ยนบรรยากาศนะครับหลังจากที่เราอาจจะเครียดกับหลายๆเรื่องมานานนะครับไปพักผ่อนหย่อนใจกับกินเที่ยวทั่วไทยสักครู่ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีครับ ผมชิตพลวิวัฒนาเกษม brand director ของร้านเทสึที่เซ็นทรัลเอมบาซีเนี่ยครับยินดีต้อนรับสู่ร้านเทสึที่เซ็นทรัลเอมบาซีแห่งนี้นะครับเรามาชมกันดีกว่าว่าร้านของเรามีอะไรบ้างไปกันเลยครับ ที่ร้านเทสึของเราเนี่ยครับเราก็จะมีจุดเด่นเรื่องของเนื้อวัวโอมินะฮะซึ่งเป็นเนื้อวัวชั้นดีที่ติด top 3 ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับเนื้อโอมิของเราเนี่ยเป็นเนื้อที่เทียบเคียงได้ระดับเดียวกันกับเนื้อของวากิว โกเบและมัตสึซากะเลย ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยโอมิ โกเบและมัตสึซากะเป็นเนื้อวัววันวากิวเหมือนกัน เรามาชมเลยครับ เนื้อโอมิก็จะมีลายที่มันสวยงามนะครับ ซึ่งจะเป็นลายไขมันแทรก ซึ่งเวลาทานออกมาแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความนุ่มละลายในปากที่เหมือนแบบว่าทานเนื้อหินอ่อนเป็นยังไงก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะนี้นะครับ โดยเนื้อของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ซึ่งจะมีการบอกว่ามาจากแหล่งผลิตที่ไหน และก็มีการ ผลิตเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อส่วน striploin หรือว่าเนื้อส่วนสันนอกที่ทุกคนค่อนข้างจะคุ้นเคยจริงๆเนื้อตัวนี้เนี่ยเวลาทานแล้วเนี่ยครับมันจะละลายเข้าไปในปากทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันละกันนะครับ ซึ่งในการ ทำเนื้อวากิวตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ในการใช้มีดตัดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเห็นลายเนื้อและก็สามารถกำหนดขนาดที่มันพอเหมาะกับการปิ้งย่างให้อร่อยได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนที่หั่นอยู่นี้เนี่ยเป็นส่วนของเนื้อสันคอซึ่งเนื้อสันคอตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มีความหนุบแล้วก็อร่อยแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นส่วนหนึ่งของวัวทีเดียวนะครับเป็นส่วนที่นิยมในการที่เอามาทำอาหารประเภทปิ้งย่างเป็นอย่างมาก และในการที่จะเอารสชาติของเนื้อวัวออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเราใช้แค่เกลือกับพริกไทยในการที่จะปรุงรสชาติของเนื้อวัวเพราะว่าโดยปกติแล้วเนื้อวัวของที่เป็นวากิวโอมิตัวนี้เนี่ยจะมีความมันซึ่งเกิดจากไขมันในเนื้อแทรกมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรสชาติเข้มข้นแน่นอนการใช้เกลือเนี่ยในการปรุงรสเนี่ยมันจะเป็นการดึงรสชาติของไขมันเนี่ยให้ออกมาได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ โดยเราใช้วาซาบิในการทานเนี่ยคู่กับเนื้อที่มันๆเนี่ยก็จะมีให้รสชาติเหมือนกับการทานคู่กับปลาดิบนะครับจริงๆแล้วเราย่างแล้วเอาวาซาบิเข้ามาเนี่ยมันก็จะตัดรสชาติที่บางทีพอให้ความรู้สึกที่มันอาจจะเหมือนบางคนอาจจะไม่ชอบทานมันเกินไปเนี่ยการใช้วาซาบิเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยให้รสชาติเนี่ย มันชัดเจนมากขึ้นครับ นี้สุดท้ายเราก็จะมีการ ป้ายด้วยรสชาติน้ำจิ้มที่ปรุง เป็นน้ำซอสหมักนะครับที่จากการปรุงพิเศษของทางร้านนะครับบรรจงค่อยๆป้ายไปทีละชิ้นเพื่อให้เกิดรสชาติที่มันแบบซึมเข้ากับเนื้อไปนะฮะ แล้วเราก็ได้ละครับเนื้อโอมิ วากิวนะครับสวยงามไหมครับ เอาละครับถ้าหากผู้ชมทุกท่านสนใจที่อยากจะมาลองชิมเนื้อระดับ top 3 อันดับติดอันดับ 3 ของญี่ปุ่นเนี่ยครับก็ขอเรียนเชิญที่ร้านเทสึเซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับชั้น 5 สนใจติดต่อจองที่สำรองที่นั่งได้นะครับ 021605722 นะครับอย่างแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ